ค่ะอ่ะ ยุคนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่ามิจฉาชีพนี่โอ้โห
เยอะมาก
มาได้จะทุกทุกวันเลยนะคะแล้วก็หลากหลายรูปแบบด้วย
ครับผม
โดยเฉพาะมิจฉาชีพออนไลน์นั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์เกิดขึ้นเยอะมากๆ เรื่องนี้ทางตำรวจไซเบอร์เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะยังคงเดินหน้าเชิงรุกอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
เพื่อเตือนภัยอาชญากรรมออนไลน์ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะ
ครับผม ล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ปั๊มน้ำมันบางจากถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับตามโครงการร่วมมือบางจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัยอาชญากรรมออนไลน์สร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนนะครับ
ค่ะ โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสก็ได้บอกว่าโครงการนี้นะคะ ก็เป็นความร่วมมือกับปั๊มน้ำมันบางจากค่ะ ในการติดป้ายประชาสัมพันธ์เตือนภัยออนไลน์ ตามห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะคะ แล้วก็จุดบริการอื่นๆภายในปั๊ม ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างการรับรู้ถึงข้อมูลและข่าวสารได้อย่างกว้างขวางในหนึ่งวันค่ะ ก็จะสามารถสร้างการรับรู้ให้ประชาชนนับล้านคนทั่วประเทศค่ะ
มีการไปสอบถามประชาชนที่เข้ามาเติมน้ำมันด้วยนะครับก็ได้คำตอบว่าการรณรงค์ในลักษณะนี้เนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นช่วยกระตุ้นนะครับเตือนให้มีสติไม่ตกเป็นเหยื่อเนื่องจากเป็นการสร้างช่องทางการเตือนภัยเพิ่มขึ้นจากสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อกระแสหลักที่ทำอยู่นะครับและหลังจากที่มีพรก มาตรการป้องกันนะครับและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยก็ทำให้มีสถิติผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ลดลงด้วย
ใช่แล้วและตอนนี้นะคะก็มีไอเดียการออกแบบทดสอบไซเบอร์วัคซีนค่ะ หรือว่าข้อสอบให้ประชาชนได้ทดลองตอบคำถามจำนวน แปดสิบ ข้อ เกี่ยวกับภัยออนไลน์ที่มาในรูปแบบต่างๆ ซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการออกแบบค่ะ เป็นการคิดคำถามคาดว่าอีกสักประมาณ สองถึงสาม เดือน จะสามารถเผยแพร่ให้ประชาชนได้ทดลองทำข้อสอบดังกล่าวได้ ซึ่งหากตอบถูกร้อยละแปดสิบ ก็เชื่อว่าประชาชนผู้ที่ทำข้อสอบเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์อย่างแน่นอนนะคะ
นี่ในส่วนของตำรวจเองนี่เขาก็มีแบบทดสอบด้วยนะครับแต่ว่าจะเพิ่มเป็น
ค่ะ
เก้าสิบ ข้อเลยโดย สิบ ข้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นคำถามสำหรับการดูแลประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะฮะเพื่อดูว่าตำรวจเนี่ยสามารถตรวจและทำแบบทดสอบเพิ่มขึ้นมาได้ไหมถ้าสอบผ่านเนี่ยก็ถือว่าสามารถดูแลประชาชนและปราบปรามอาชญากรอาชญากรรมออนไลน์ได้นะครับนี่
อืม อื ม นะคะ
นี่ต้องบอกว่าทางตำรวจเขาก็ใส่ใจเรื่องนี้เช่นกัน
ดีจังเลยค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นการป้องกันแบบเชิงรุกนะคะสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนนะคะ
นะฮะ ครับผม